สวัสดีเพื่อนๆ ป้านัดย้ายดอกไม้ คือตอนแรกตรงที่กำลังขุดอยู่เนี่ย มันเป็นดอกโบตัน มันเป็นดอกโบตันแล้วมันขึ้นไม่ได้ ทำไมถึงขึ้นไม่ได้ เพราะว่ากอที่ป้ายกมาเนี่ย ป้าขุดออกจากตรงนี้ก่อนละ ขุดออกข้างๆกันเนี่ย มันคุมดินเยอะไป มันคุมจนโบตันป้าขึ้นไม่ได้ คือมันไม่ควรจะปลูกด้วยกัน พูดง่ายๆ ป้าก็เลยขุดดอกโบตันป้าไปไว้ข้างหลังนู่น ข้างต้นซิลีนนะ แล้วก็เอาเฉพาะพืชดอกไม้ที่แบบป้าก็ไม่รู้จักชื่อมันหรอก มันคุมดินอย่างเดียวอะ แต่มันเป็นดอกเล็กๆ สวยดี เวลามันออกอะ ออกดอกสวยดี ก็เลยย้ายออกไปซะ แล้วก็เอาไว้แต่ไอ้พืชที่คุมดิน ดูหญ้ามันลงมาสิ เสียมเล็กๆนี้ป้ามาจากเมืองไทยนะ แล้วมันขุดได้เฉพาะที่ไม่แน่นแบบว่าที่ดินหลวมๆอะไรเงี้ยมันขุดได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างมันจะมีกอดอกไม้ข้างๆข้างล่างใช่ไหม มันรากมันเยอะ แล้วมันหน่อมันเยอะมากเลย ป้าก็กะว่าจะไปปลูกบ้านนู้น อาทิตย์ที่แล้ว ป้าก็เลยเอาเสียมนี่แหละไปขุด เสียมงอค่ะ